ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณ Kritchai พยอมแย้มค่ะ ผู้สมัครหมายเลข 29 นะคะ จากพรรคประชากรไทยเชิญค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านผม Kritchai พยอมแย้มผู้สมัครหมายเลข 29 พรรคประชากรไทย เรามาด้วย นโยบายสั้นๆครับสโลแกนสั้นๆนั่นก็คือ อยากอยู่ดีกินดีมีสุขเลือก Kritchai เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นโยบายผมหลักๆนั่นก็คือใกล้ใหม่ใหญ่ ใกล้คืออะไรครับเราจะใกล้ชิดปัญหากับพี่น้องประชาชนเรื่องใกล้ๆตัวเราจะทำก่อนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจหรือความเป็นอยู่เพื่อการกินดีอยู่ดีมีสุขนะครับ ส่วนในเรื่องของใหม่เราจะใหม่ด้วยแนวคิดและเทคโนโลยีเพราะเทคโนโลยีทุกอย่างจะสามารถช่วยแก้ปัญหาสามารถเสริมทุกอย่างได้จะทำให้อนาคตของกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือคำว่าใหญ่ก็คือ กรุงเทพมหานครจะมีเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้นะครับเป็นวันที่บอกได้เลยว่าทำให้ทุกคนได้รู้ว่า คำว่าสิทธิมนุษยชน เป็นอะไรที่สำคัญมาก หากหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกท่าน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้นั่นก็คือหัวข้อนี้นะครับนโยบายด้านสิทธิมนุษยชน ท่านรู้ไหมครับวันนี้เราถูก แบ่งปันพื้นที่เราถูกยึดพื้นที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เอาพื้นที่สาธารณะมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทย นโยบายของผู้ว่าถ้าหากผมถูกเลือกนะครับผมบอกได้เลยว่าผมจะเปิดพื้นที่สาธารณะอย่างจริงจังครับให้ทุกคนได้มีโอกาสในการนำเสนอหรือในการพูดคุยทุกวัน ถามว่าทำไมครับง่ายมากครับ เรามีสวนลุมริมถนนมีพื้นที่เยอะแยะมากมายครับลานจอดรถตรงนั้นนะครับทางด้านหน้าเราเปิดเวทีเลยครับกรุงเทพมหานครควรจัดตั้งเวทีมีรถห้องน้ำดูแลพี่น้องประชาชนในการนำเสนอแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวครับทุกคนจะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของกฎหมายถ้าเห็นด้วยกับผมตบมือครับ พี่น้องครับนโยบายนะครับแค่คนไร้บ้านง่ายมากครับ คนพวกนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า เขามีความเป็นอยู่ที่สำคัญมากถ้าเราส่งเสริมเขา ในเรื่องของความเป็นอยู่ การที่จะแก้ปัญหาของเขานะครับเราก็จัดที่อยู่ให้สิครับหน่วยงานราชการมีพื้นที่เยอะแยะมากมาย จัดพื้นที่ให้เขาอยู่ส่งเสริมอาชีพครับ ให้เขาสามารถฝึกอาชีพได้ให้เขามีอาชีพ แค่เราหางานให้เขาทำให้ทุกคนสร้างงานสร้างอาชีพได้นั่นก็เป็นการส่งเสริมแก้ปัญหา ระบบ CSR ของเมืองไทยกับบริษัทเอกชนสามารถร่วมกับกรุงเทพมหานครในการที่จะเข้ามาดูแลได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินให้กับคนที่ไร้บ้าน ระบบ CSR นะครับ CSR ของกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครสามารถร่วมกับ CSR กับบริษัทต่างๆได้หลายๆอย่างครับพี่น้อง ท่านดูดิครับง่ายมากเลยครับ ชีวิตความเป็นอยู่เอาระบบ CSR มาใช้ครับ พื้นที่สาธารณะไฟแสงสว่าง บริษัทไหนอยากจะร่วมกับกรุงเทพมหานครมาทำไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ครับติดในชุมชนและติดป้ายบริษัทท่านด้วยทำได้ไหมครับ ทำได้ครับ อยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่า ที่จอดรถ ริมทางเท้าริมถนนไม่ยากครับเอาพื้นที่ว่างๆในกรุงเทพมหานครหรือใครมีพื้นที่ว่างที่อยากจะเข้าร่วมกับโครงการกรุงเทพมหานครมาทำพื้นที่จอดรถครับเก็บเงินครับ แบ่งผลประโยชน์กันกับหน่วยงานกรุงเทพมหานครทำได้ครับ แก้การจราจรรถติดไม่ยากครับนำเทคโนโลยีเข้ามาเลยครับ CSR ก็สามารถร่วมกันได้ต่างประเทศมีบุคลากรที่ดูแลในเรื่องของการจราจรอย่างจริงจังครับ ประเทศไทยกรุงเทพก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตรงนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหารถติดไม่ใช่พอถึงเวลารถก็ไม่สามารถออกจากปากซอยได้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังของเราถึงเวลาตำรวจปล่อยไฟแดงเป็นไงครับไฟแดงชนไฟแดงอีกเขียวหนึ่งก็ไม่สามารถไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเรานำเทคโนโลยีเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆได้ ผู้สูงอายุก็เหมือนกันนะครับสุภาพสตรีท้องก็เหมือนกัน บอกได้เลยว่าพรรคประชากรไทยเรามีนโยบายที่จะดูแลทุกคนให้มันทัดเทียมกัน อย่าลืมครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกวันนี้เราถูกกีดกันนั่นคือพื้นที่ ต่างๆจากหน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่เองนะครับอาจจะป้องกันตัวเองมากอาจจะกลัวตัวเองมากแต่ถึงเวลาถามว่าเจ้าหน้าที่ทุกคน คุณจะต้องมีความสำคัญในเรื่องนี้ว่าให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอย่างจริงจัง ผมเคยนะครับอยากจะบอกทุกท่านว่า พรรคประชากรไทย เราแก้ไม่ยากในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันในการส่งเสริมอาชีพหารายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับผู้ค้าแม่ขาย สิ่งที่สำคัญที่สุดคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดก็จะได้รับการดูแลอย่างทัดเทียมกันครับผมทราบว่าหมดเวลาครับผมเคารพเวลาครับขอบคุณมากครับท่านสุภาพสตรีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพเชิญถ่ายภาพค่ะ คุณ Kritchai พยอมแย้มนะคะ
ครับ
หมายเลข 29 นะคะ
ผมขออนุญาตใช้สัญลักษณ์นี้ให้ทุกท่านทราบนะครับ สัญลักษณ์นี้มีที่มานั่นก็คือหัวใจสั่งการครับเป็นใจรักนะครับสมองสั่งงานคิดงานครับแล้วก็ส่งมาที่มือเป็นพลังในการที่จะทำงานครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะ ก็อยู่ระหว่างที่สื่อมวลชนเก็บบันทึกภาพนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณ Kritchai เนี่ยจะอยู่บนเวทีต่อได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงต่อไปเราจะขอเชิญผู้สมัครทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญผู้สมัครทุกท่านนะคะแล้วก็สื่อมวลชนมาร่วมบันทึกภาพนะคะนี่เป็นอาจจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ของการรวมผู้สมัครบนเวทีแห่งนี้นะคะสำหรับ ท่านที่ต้องมาพูดในช่วงที่3ที่เดินทางมาถึงแล้วเราเรียนเชิญด้วยนะคะ ได้ เอาอยู่บนเวทีก่อนเลยเลือกได้สิทธิ์ก่อนเลยค่ะ ยังก่อนนะคะขอภาพใส่หน้ากากก่อนนะคะ โอเคค่ะ ยังใส่หน้ากากอยู่นะคะเดี๋ยวจะเป็นภาพวิดีโอนะคะ กลางมันจะแน่นนิดหนึ่ง ค่ะคุณ Kritchai นะคะหมายเลข29ค่ะ
ครับผม Kritchai พยอมแย้มนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่วันนี้เปิดโอกาสให้ทางพรรคประชากรไทยได้มีโอกาสเข้ามาพูดในหัวข้อต่างๆนะครับสิ่งหนึ่งนะครับนโยบายของพรรคประชากรไทยในตอนนี้ก็คือเราจะสานต่องานของท่านสมัครสุนทรเวชที่ท่านได้ทำให้กับคนกรุงเทพมหานครหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นคนชั้นล่างนะครับคนยากดีมีจนรวมถึงคนที่มั่งมีสีสุขนะครับนโยบายของพรรคประชากรไทยเราออกมาแล้วครับว่าเราจะดูแลคนทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นคนในกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับการแก้ปัญหาทั้งหมดผมมองว่าถ้าจะแก้จริงๆ ต้องเอากรุงเทพมหานครออกจากการปกครองของ กระทรวงมหาดไทยก่อนครับเราจะได้แก้ปัญหาได้หลายๆเรื่องไม่ใช่ทุกวันนี้เราจะทำอะไรมันก็ไปติดในเรื่องของพระราชบัญญัติข้อกฎระเบียบต่างๆนะครับอย่างนโยบายของพรรคประชากรไทยเราก็จะส่งเสริมนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับของคนทุกระดับชั้นเนี่ยอย่างเรื่องในการทำ traffic call นะครับในเรื่องข้อกฎหมายหรือการฟ้องร้องอะไรต่างๆนี่แหละครับนี่คือนโยบายที่เราตั้งใจครับการอยู่ดีกินดีมีสุขครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเราก็ได้รับฟังกันทั้งหมดแล้วแต่ทุกท่านคะคุณกิติคะขอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทิ้งท้ายนิดเดียวค่ะวันนี้3พฤษภาคมเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะคะ
ครับ
World Press Freedom Day นะคะก็ฝากสื่อมวลชนไว้กับท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
ครับ ก็ อย่างนี้ครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกท่านได้ฟังผู้สมัครทุกท่านรวมทั้งข้อคิดที่เป็นประโยชน์กับ ทั้ง4ท่านเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าอย่างที่ผมเชื่อตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเวทีวันนี้หัวข้อที่เราพูดกันในวันนี้เป็นหัวข้อหนึ่งที่ก้าวหน้ามากในการบริหารจัดการเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองในยุคสมัยใหม่นะครับเราหวังว่าผู้ว่าทุกท่านที่ได้ให้คำมั่นสัญญาในวันนี้เมื่อท่านชนะเลือกตั้งได้เป็นผู้บริหารแล้วจะนำไปปฏิบัติและเราคิดว่าสาระสำคัญที่อยู่ในวันนี้ท่านพูดอะไรไว้อะไรยังไงนะครับเราก็จะเตือนท่านอีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านได้เป็นผู้ว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเวทีวันนี้คุณธรรมนีปิดรายการได้เลยครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเชิญทางเครือข่ายอีก2เครือข่ายที่ยังอยู่นะคะกลุ่มเส้นได้นะคะแล้วก็น้องๆนิสิต Recorder แล้วก็สโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬา คณะรัฐศาสตร์จุฬาเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นชุดสุดท้ายแล้วกันนะคะเพื่อขอขอบคุณท่านผู้สมัครที่อยู่กับเราจนถึงวินาทีนี้ท่านคือผู้สมัครผู้ราชการกรุงเทพมหานครที่ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนวันนี้เราต้องขอขอบคุณพวกท่านมากๆเลยนะคะถ่ายได้ไหมคะภาพ ขอจัดนิดนึงนะคะ นะคะในระหว่างนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมจัดเวทีเปิดแนวคิดนะคะเปิดวิสัยทัศน์ผู้สมัครผู้ราชการกรุงเทพมหานครว่าด้วยนโยบายสิทธิมนุษยชนนะคะประกอบไปด้วยศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนิสิต Recorder Amnesty International ประเทศไทยมูลนิธิอิสระชนกลุ่มเส้นได้ม็อบ Data Thailand สำนักข่าว The Reporters ข่าวสามมิติและ AIS Play นะคะ